สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์คุณครูเออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ยังคงเป็นเรื่องการหารนะคะเด็กๆ แต่วันนี้เราจะเพิ่มตัวหาร จากตัวหารที่มี 1 หลัก ก็จะมาเป็นตัวหารที่มี 2 หลัก วิธีการทำก็ทำแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าเด็กๆจะต้องใช้ทักษะการคูณเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะ ตั้งใจชมให้จบกันเลยค่ะ
สำหรับข้อนี้นะคะเด็กๆ 8,930 หาร 57 57 เป็นตัวหาร อย่าลืมเอา 57 ไว้ด้านนอก หารยาวเราก็จะขีดด้านบน ถ้าหารสั้นจะขีดด้านล่างใช่ไหมคะ หารด้วย 8,930 แบบนี้เนาะ ทีนี้ 57 เป็นตัวหาร เราต้องตั้งสูตรคูณ 57 ไว้เลย ว่า 57 คูณกับอะไร จะได้ 89 ครั้งแรกเราดู 8 8 น้อยกว่า 57 เลื่อนมาดูเป็น 89 89 มากกว่า 57 แล้วใช้ได้แล้วค่ะ 57 ก็ประมาณ 60 60 คูณ 2 มันเป็น 120 มันจะเกินเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ 57 คูณ 1 เป็นเท่าไหร่คะ 57 1 คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมเนาะ ขีดเส้น ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ 9 ลบ 7 ก็เหลือ 2 8 ลบ 5 เหลือ 3 เหลือ 32 ตัวเศษนี้จะไม่มีทางเกินตัวหาร ถ้าเกินแสดงว่าเราทำผิด ทีนี้ได้ 32 ชัก 3 ลงมาค่ะ กลายเป็น 323 นักเรียนลองไปตั้งในกระดาษทดนะคะ 57 คูณกับอะไรจะได้ 323 57 ประมาณใกล้เคียงกับ 60 เราท่องสูตรคูณแม่ 6 ได้ค่ะ แล้วค่อยเติม 0 6 5 30 6 6 36 น่าจะเกินตรงนี้ก็ต้องเอา 6 5 6 5 30 ก็ได้ประมาณ 300 เราลองเอา 57 คูณ 5 ดูก่อนนะคะ 5 7 35 ใส่ 5 ทด 3 5 5 25 บวกตัวทด 3 เป็น 28 ฉะนั้นได้มา 285 ใกล้เคียงแล้วค่ะ 57 คูณ 5 เป็น 285 จากนั้นให้ลบกันลงมานะคะ 3 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืม 13 ลบ 5 เหลือ เท่าไหร่คะ 8 อันนี้ถูกยืมไป 1 เหลือ 1 ยืมมาเป็น 11 11 ลบ 8 เหลือ 3 ได้ 38 เห็นไหมคะว่าเศษที่ลบออกมาจะไม่เกินตัวหาร 38 ยังไม่เสร็จค่ะ ยังเหลือ 0 ชักลงมาก่อน ดึงลงมา ได้ 380 อันนี้ที่เราทดเอาออกก่อนนะคะ เราต้องไปทดในกระดาษทดนะ 57 คูณอะไรได้ 380 ท่องแม่ 6 เหมือนเดิมเนาะ 6 5 30 6 6 36 อ่ะ ลอง 6 6 36 มันเป็น 360 ลองเอา 57 คูณ 6 ดูแล้วกัน 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 6 5 30 บวกตัวทด 4 เป็น 34 อ่ะ ใกล้เคียง เอาคูณ 6 เนาะ 57 คูณ 6 ก็ใส่ 6 ด้านบน ได้ 342 ลบกันลงมาค่ะ 0 ลบไม่ได้ไปยืมมาเป็น 10 10 ลบ 2 เหลือ 8 ถูกยืมไป 1 เหลือ 7 7 ลบ 4 เหลือ 3 เศษ 38 เศษจะไม่เกินตัวหาร หมดตัวชักแล้ว แสดงว่าได้เศษตัวนี้ เศษ 38 การหารตัวนี้ 2 หลักอาจจะมีเศษเยอะหน่อยนะคะ นักเรียนต้องมาตรวจสอบคำตอบก่อน เอ๊ะ เราทำถูกไหม ตรวจสอบคำตอบเหมือนเดิมค่ะ เอาตัวหารคูณคำตอบ ถ้ามีเศษก็บวกเศษ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องบวก 57 คือตัวหารคูณคำตอบก็คือ 156 นี่แหละค่ะที่เราทำไมต้องเรียนการคูณก่อนมาการหาร การคูณสัมพันธ์กับการหาร เท่ากับเท่าไหร่ ต้องไปตั้งคูณขออนุญาตใช้ตรงนี้เป็นกระดาษทด เดี๋ยวค่อยลบออก ครูใช้ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ ครูจะใช้ตัวมากเป็นตัวตั้งเวลาคูณมันจะได้คูณง่าย คูณ 57 เริ่มเลยค่ะ จากข้างหลังสุด 7 6 42 ใส่ 2 ทด 4 7 5 35 บวก 4 เป็น 39 ใส่ 9 ทด 3 7 1 เป็น 7 บวก 3 เป็น 10 ต่อมาเหลือ 5 ค่ะ 5 อยู่ในหลัก 10 ต้องใส่ 0 ที่หลักหน่วย 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 5 25 บวก 3 เป็น 28 ใส่ 8 ทด 2 5 1 เป็น 5 บวก 2 เป็น 7 จากนั้นเอาคำตอบที่ได้มาบวกกัน ได้ 2 ได้ 9 ได้ 8 7 บวก 1 ก็เป็น 8 ยังไม่เสร็จค่ะ บวกเศษ เศษ 38 เมื่อได้คำตอบแล้วก็มาบวกกันได้เท่านี้นะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ อย่าลืมบวกเศษ เพราะมีเศษแสดงว่าตรงนี้จะต้องบวกเศษด้วย บวกเศษนะคะ เศษ38ก็บวก38เข้าไป8บวก2เป็น10ทด1 9บวก3เป็น12บวก1เป็น13ทด1 8บวกตัวทด1เป็น9 8ไม่มีดึงลงมา8930ได้ตรงกับตัวตั้งเลยค่ะ 8,930 เห็นไหมคะว่าการตรวจคำตอบเนี่ยช่วยให้เรารู้ว่าเราหารถูกไหม ฉะนั้นนักเรียนอย่าข้ามขั้นตอนนี้นะคะ ตรวจสอบ นำตัวหารคูณคำตอบ ใส่วงเล็บไว้แล้วก็บวกเศษ ถ้าได้ตัวตั้งแสดงว่าหารถูก ดังนั้น 8,930 หารกับ 57 มีค่าเท่ากับ 156 อย่าลืมเขียนเศษด้วยนะคะ เวลาตอบเศษเท่าไหร่ต้องเขียนลงไปด้วย เศษ 38 หลายคนไม่เขียนเศษเนาะ เวลาตอบต้องเขียนด้วย ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 156 เศษ 38 ส่วนตัวที่ทดนะคะ เราก็อย่าลืมไปทดในกระดาษทดของเรา ได้ตามนี้ค่ะคำตอบนะคะ ค่ะเด็กๆ ครูหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจฟังคลิปจนจบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในหน้า 59 ข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็แบบฝึกหัดหน้า 61 ข้อ 1 กับข้อ 2 ทำตามขั้นตอนเหมือนที่ครูสอนในคลิปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจงงตรงไหนย้อนกลับไปชมคลิป หรือยังไม่เข้าใจอีกโทรมาถามครูได้ค่ะ ยินดีเสมอค่ะ